จุดต่อมาครับผู้ชมครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านตะบันนะครับถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับผู้ชมครับบ้านตะบันตำบลสลักใดนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยนายทวีศักดิ์บัวภาหัวหน้าฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะครับการได้จัดกิจกรรมวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยมีนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นประธานเปิดงานร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการนะฮะในระดับจังหวัดและระดับอำเภอครับภาคีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับพร้อมทางบุคลากรครูและน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านตะบันนะครับเข้าร่วมกว่า สามสิบ หน่วยงานรวมทั้งเหมือนภายในงานนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะฮะกิจกรรมภายในงานก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมทาสีจุดจอดรถชั่วคราวนะครับทางเข้าโรงเรียนบ้านตะบันนะครับโดยแขวงทางหลวงสุรินทร์นะครับก็ได้แจกจ่าย แผ่นพับใบปลิวนะครับเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับผมร่วมรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกกันน็อกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสถานศึกษา ซึ่งก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะจากภาคเอกชนในการบูรณาการและนำหมวกกันน็อกมาแจกจ่ายให้แก่น้องๆนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมและการร่วมกันนะครับเปิดไฟหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้พี่กุ้ง
ค่ะ
เพื่อส่งแสงนะฮะระลึกถึงคุณหมอกระต่ายและผู้สูญเสียจากเหตุอุบัติเหตุนะครับทางถนนและก็เพื่อแสดงนะครับพลังความร่วมไม้ร่วมมือสร้างวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยทางถนนนั่นเองนะครับ
ค่ะ